สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ มาพบกับคุณครูอีกครั้งหนึ่งในรายวิชาวิทยาศาสตร์เนาะในรหัสวิชาว15101นะคะ วันนี้มาเจอกับหน่วยการเรียนรู้การเปลี่ยนแปลงของสารในชีวิตประจำวันนะคะ เราจะมารู้อะไรกันมาดูกันเลยนะคะ การเปลี่ยนแปลงนะคะของสารในชีวิตประจำวันเนี่ยตอนอื่นเนี่ยเราต้องมารู้กันก่อนว่าสสารใช่ไหมนักเรียนเราเรียนกันไปแล้วตั้งแต่อยู่ป.3 ว่าสสารเนี่ยมันมีอยู่3สถานะก็คือของแข็งของเหลวแล้วก็แก๊สนะคะทีนี้เนี่ยรายละเอียดนักเรียนการเปลี่ยนแปลงของสารเนี่ย พอขึ้นป.5 มาเธอต้องรู้ว่าการดูดความร้อนหรือการเพิ่มอุณหภูมินะคะ แล้วก็การคลายความร้อนหรือว่าการลดอุณหภูมิทีนี้เนี่ยมันเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงของสารยังไงนะคะมันก็มีอุณหภูมิเนี่ยมาเกี่ยวข้องด้วยนะคะการเพิ่มก็คืออุณหภูมิสูงขึ้นการลดก็คืออุณหภูมิต่ำนะคะของแข็งนักเรียนนะถ้ามันกลายเป็นของเหลวเขาเรียกว่าการหลอมเหลวนักเรียนถ้าของเหลวกลายเป็นแก๊สเรียกว่าการระเหยนะคะถ้าแก๊สเนี่ยกลายเป็นของเหลวเรียกว่าการควบแน่นแล้วก็ถ้าของเหลวเนี่ยนักเรียนกลายเป็นของแข็งเขาเรียกว่าการแข็งตัวนะคะการเปลี่ยนสถานะของสารเนี่ยมีอุณหภูมิเป็นปัจจัยสำคัญนะคะโดยแบ่งเป็นการดูดความร้อนนะคะดูดความร้อนนะคะก็คืออุณหภูมิสูงขึ้นแล้วก็การคายความร้อนนักเรียนก็คืออุณหภูมิเนี่ยต่ำลง นะคะ ทีนี้ พอขึ้นป.5 นักเรียน มันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงของสารเนี่ยสองประเภทที่นักเรียนต้องเข้าใจนะคะก็คือการเปลี่ยนแปลงที่ผันกลับได้กับการเปลี่ยนแปลงที่ผันกลับไม่ได้การเปลี่ยนแปลงที่ผันกลับได้เขาเรียกว่าการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพก็คือของรูปร่างมันเท่านั้นมันสามารถกลับไปได้อย่างเช่นอันนี้คือกระดาษใช่ไหมนักเรียนถ้าครูขยำมันเนี่ยมันเป็นกระดาษไหมก็ยังเป็นกระดาษเหมือนเดิมเนี่ยเขาเรียกว่าการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนักเรียนแต่ถ้าครูเอากระดาษแผ่นนี้ เอาไปเผาไฟเนี่ยมันไม่สามารถเป็นกระดาษอีกแล้วใช่ไหมนี่แหละเขาเรียกว่าการเปลี่ยนแปลงทางเคมีนะคะเรามาดูรายละเอียดกันนะ การเปลี่ยนแปลงนะคะที่มันเปลี่ยนสถานะของสารเนี่ย จากของเหลวกลายเป็นของแข็งจากของแข็งกลายเป็นของเหลวเนี่ยมันเป็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะนักเรียนอย่างเช่นของแข็งนะคะนักเรียนของแข็งเปลี่ยนสถานะเป็นของเหลวเห็นไหมของแข็งเปลี่ยนสถานะเป็นของเหลว อย่างเช่นน้ำแข็งใช่ไหมมีสถานะเป็นของแข็งเปลี่ยนเป็นน้ำเฉยๆเขาเรียกว่าการหลอมเหลวนักเรียน ถ้าของเหลวเปลี่ยนเป็นแก๊สนะคะอย่างเช่น น้ำเนี่ยเราเอาไปต้มใช่ไหมนักเรียนแล้วมันกลายเป็นไอนั่นแหละไอน้ำนั่นแหละก็คือแก๊สนะคะเขาเรียกกระบวนการนี้ว่าการกลายเป็นไอนะคะ แก๊สนะคะเปลี่ยนเป็นของเหลวเรียกว่าการควบแน่นนะคะอย่างเช่นเห็นไหมการที่เกิดฝนตกขึ้นมาก็คือการที่น้ำมันระเหยนะคะไอน้ำเนี่ย ควบแน่นตกลงมากลายเป็นน้ำฝนใช่ไหมเขาเรียกว่าการควบแน่นนะคะของเหลวเปลี่ยนสถานะเป็นของแข็งเรียกว่าการแข็งตัวก็คือเอาน้ำเนี่ยไปแช่ในช่องฟรีซใช่ไหมน้ำมีสถานะเป็นของเหลวเอาไปแช่ในช่องฟรีซกลายเป็นของแข็งนะคะเขาเรียกว่าการแข็งตัวนะคะ ของแข็ง เป็นแก๊สโดยไม่ผ่านการเป็นของเหลวเรียกว่าการระเหิดนะคะอย่างเช่นการบูนนักเรียนเห็นไหมการบูนมีสถานะเป็นของแข็งเราได้กลิ่นของมันกลิ่นของมันก็คือแก๊สใช่ไหมเขาเรียกว่าการระเหิดนะคะหรือถ้าสมมติว่าการระเหิดกลับก็คือไอการบูนกลายเป็นเกล็ดการบูนเนี่ยเขาเรียกว่าการระเหิดกลับนะคะ ไอการบูนกลายเป็นเกล็ดการบูนนะคะ เรียกว่าการระเหิดกลับ เนาะ เป็นต้น เดี๋ยวขออธิบายในรูปนี้นะคะอันนี้ง่ายๆในรูปนี้นะคะ ถ้าของแข็งเนี่ย หมายเลขหนึ่งนักเรียนเห็นไหมเราก็มาดูตรงนี้นะคะขอบคุณสไลด์ครูการนะคะอีกเช่นเคยเนาะ ของแข็งนะคะหลอมเหลว กลายเป็นของเหลวนะคะถ้าของเหลวกลายเป็นแก๊สเขาเรียกว่าการระเหย ถ้าแก๊สนะคะกลายเป็นของแข็งเรียกว่าการระเหิดกลับใช่ไหมก็อย่างเช่นไอการบูนกลายเป็นเกล็ดการบูนนั่นเอง แต่ถ้าของแข็งกลายเป็นแก๊สเรียกว่าการระเหิดนะคะการที่เราได้กลิ่น นะของการบูนน่ะนั่นแหละนะคะการควบแน่นก็คือจากแก๊สกลายเป็นของเหลวใช่ไหมไอน้ำกลายเป็นน้ำฝนขึ้นมานั่นเองนะคะหรือแม้แต่การที่มันมีหยดน้ำเนี่ยเกาะอยู่ข้างแก้วเนี่ยก็คือ การควบแน่นเช่นเดียวกันนะนักเรียนนะแล้วก็ของเหลวนะคะกลายเป็นของแข็งเขาเรียกว่าการแข็งตัวนะคะ ทีนี้เนี่ยเรามาดูกันนะคะการละลายเนี่ยก็เป็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพเช่นเดียวกันนะนักเรียนก็คือมันสามารถที่ มันไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงทางเคมีเนาะมันเป็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะคะการละลายเนี่ยก็คือ เป็นการนำสารสองสารนะคะมาผสมกันแล้วกลืนกันเป็นเนื้อเดียวนักเรียนต้องเป็นเนื้อเดียวนะคะเขาเรียกว่าสารละลายนะซึ่งมันจะมี2ตัวสำคัญนะคะก็คือตัวทำละลายนักเรียนแล้วก็ตัวถูกละลายที่นักเรียนเนี่ยต้องรู้นะคะอย่างเช่นในรูปภาพนี้นักเรียนอันนี้เนี่ยก็คือน้ำใช่ไหมกับเกลือ ข้อสอบเนี่ยจะถามประจำแหละว่าอันไหนเป็นตัวทำละลายอันไหนเป็นตัวถูกละลาย ตัวถูกละลายคืออะไรนักเรียนเกลือใช่ไหมเกลือถูกละลายอ่ะอันนี้ก็ถูกละลายใช่ไหมคะถูกละลายก็คือเกลือ นะคะ ตัวทำละลายอะไรทำให้เขาละลายน้ำใช่ไหมน้ำก็คือตัวถูกละลายนะคะตัวถูกละลาย ง่ายไหมคะก็คือการที่เราจะเรียกว่าสารละลายได้มันต้องเป็นเนื้อเดียวกันนะนักเรียนเอาน้ำตาลมาผสมกับ น้ำอย่างเงี้ยมันก็เป็นเนื้อเดียวกันหรือเอากาแฟเนี่ยมาผสมกับน้ำแล้วกลายเป็นเนื้อเดียวกันเนี่ยเขาก็เรียกว่าสารละลายนะ ต่อไปนะคะเรามาดูการเปลี่ยนแปลงทางเคมีบ้างการเปลี่ยนแปลงทางเคมีเนี่ยนักเรียนมันไม่สามารถผันกลับได้นะคะ มันจะเกิดจากอะไรบ้าง1สีเปลี่ยนนะคะอันนี้เนี่ยจำไว้หน่อยนะนักเรียนมันมีใน ใบงานนะคะสีเปลี่ยนกลิ่นเปลี่ยนตะกอนนะคะเกิดฟองแก๊สเกิดการระเบิดหรือว่าอุณหภูมิเปลี่ยนนะคะสีเปลี่ยนอย่างเช่นอะไรสมมติว่ากล้วยดิบเนี่ยมีสีเขียวใช่ไหมนักเรียนมันกลายเป็นกล้วยสุกเป็นสีเหลืองเนี่ยก็คือการเปลี่ยนแปลงทางเคมีแล้วนะเพราะว่า เราจะเอากล้วยสุกกลายเป็นกล้วยดิบมันผันกลับไม่ได้แล้วใช่ไหมนั่นแหละเขาเรียกว่าการเปลี่ยนแปลงทางเคมีนะคะก็คือมันไม่สามารถที่จะผันกลับได้เนาะกินเปลี่ยนนักเรียนอย่างเช่นกับข้าวเนี่ยทำมาสดๆใหม่ๆเลย วางทิ้งไว้สัก จนถึงตอนเย็นใช่ไหมกินเปลี่ยนแล้วอันนี้ก็คือการเปลี่ยนแปลงทางเคมีการบูดเน่าเนี่ยก็เป็นการเปลี่ยนแปลงทางเคมีนะคะการเกิดตะกอนเกิดฟองแก๊สหรือว่าอุณหภูมิเปลี่ยนนะคะอันนี้คือการเปลี่ยนแปลงทางเคมีเนาะ ต่อไปนักเรียนบทสรุปแล้วการเปลี่ยนแปลงที่มันผันกลับได้นะคะเห็นไหมการหลอมเหลวการกลายเป็นไอการละลายเนี่ยเป็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะคะอันนี้คือ กายภาพ แต่ถ้ามันผันกลับไม่ได้นะคะ เขาเรียกว่าการเปลี่ยนแปลงทางเคมีนะคะ อย่างเช่นอะไร เหล็กเนี่ยขึ้นสนิมใช่ไหมนักเรียนเหล็กสูตรเคมีก็คือ Fe เหล็กการที่มันเกิดสนิมได้มันมีองค์ประกอบด้วยก็คือ1มันมีน้ำเป็นองค์ประกอบก็คือ H2O นักเรียนแล้วก็มีอะไรอีกมีออกซิเจนนะคะมี O2 นะมีออกซิเจนด้วยทำให้การสนิมมันเปลี่ยน เหล็กมันเกิดสนิมนะคะนั่นแหละอันนี้คือการเปลี่ยนแปลงทางเคมีมันไม่สามารถผันกลับได้แม้ว่าเธอจะเอาเหล็กไปทำความสะอาดจนใหม่เอี่ยมแต่ว่าเนื้อในของเหล็กนั้นๆน่ะมันก็ไม่เหมือนเดิมเนาะ ทีนี้มาดูใบงานกันนักเรียนใบงานเดี๋ยวครูทำเป็นตัวอย่างนะ example นักเรียน มาดูนะ มันก็จะมีหลอดทดลองใช่ไหม3หลอดนักเรียนหลอดทดลอง3หลอดนะคะน้ำแข็งก็มีสถานะเป็นของแข็งใช่ไหมน้ำเฉยๆก็มีสถานะเป็นของเหลวแล้วก็ไอน้ำก็มีสถานะเป็นแก๊สใช่ไหมนักเรียนเขาถามว่าจากมันเป็นน้ำแข็งเนี่ยกลายเป็นของเหลวได้มันรับหรือว่ามันคายความร้อนนักเรียนฮะ มันรับใช่ไหมถ้ารับความร้อนแปลว่าอุณหภูมิจะสูงขึ้นนะคะทำให้มันเกิดการละลายได้เนี่ยเนาะเกิดการหลอมเหลวไม่ใช่เกิดการละลายเกิดการหลอมเหลวได้เนาะ จากของเหลวกลายเป็นแก๊สได้จากของเหลวเนี่ยจากน้ำกลายเป็นไอน้ำได้ก็เกิดจากการรับความร้อนเช่นเดียวกันแต่ถ้าไอน้ำเนี่ยกลายเป็นของเหลวนะคะกลายเป็นน้ำมันก็คือการคายใช่ไหม แล้วก็จากของเหลวกลายเป็นของแข็งก็เรียกว่าการคายความร้อนเช่นเดียวกันเนาะ เขาให้ตอบคำถามนักเรียนการเปลี่ยนสถานะของ A เรียกว่าอะไร จากน้ำแข็งเนี่ยกลายเป็นน้ำเฉยๆเขาเรียกว่าการอะไรนักเรียน การหลอมเหลวใช่ไหมอุณหภูมิเป็นยังไงอุณหภูมิ เพิ่มใช่ไหมนักเรียนอันที่สองเนี่ย B นี่เป็นยังไงจากของเหลวกลายเป็นแก๊สเขาเรียกว่าอะไรจากของเหลวกลายเป็นแก๊สเขาเรียกว่าการละเหยใช่ไหมนักเรียนแล้วอุณหภูมิเป็นยังไงคะอุณหภูมิก็ เพิ่มใช่ไหมคะต่อไป ใบงานที่2นักเรียนเขาก็ให้นักเรียนระบุสถานะของสารนะคะแล้วก็ประเภทนะการเปลี่ยนสถานะของสารว่ามันเป็นยังไงนมสดมีสถานะเป็นของเหลวใช่ไหมไอศครีมมีสถานะเป็น ของแข็ง มันเปลี่ยนไปได้ยังไงจากนมสดกลายเป็นไอศครีมนมสดได้มันเกิดจากการอะไรนักเรียน การ จากของเหลวกลายเป็นของแข็งเรียกว่าการแข็งตัวนะคะ น้ำมีสถานะเป็นของเหลวไอน้ำมีสถานะเป็นแก๊สจากของเหลวกลายเป็นแก๊สได้เขาเรียกว่าการ ละเหยใช่ไหมเทียนมีสถานะเป็นของแข็งน้ำตาเทียนเป็นของเหลวใช่ไหมจากของแข็งกลายเป็นของเหลวเรียกว่าการ หลอมเหลวใช่ไหมคะ ต่อไปใบงานนี้นะคะเขาให้นักเรียนพิจารณาการกระทำที่กำหนดให้ระบุว่ามันเกิดการเปลี่ยนแปลงในลักษณะใดนะคะดูนะมันจะมีการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนสถานะเป็นการเปลี่ยนแปลงการละลายหรือว่าเปลี่ยนแปลงทางเคมีนะคะมาดูกัน ใส่กาแฟลงในน้ำร้อนเป็นเนื้อเดียวกันไหมเป็นเนื้อเดียวกันแปลว่าเป็นการละลายนะคะกาแฟและน้ำเธอก็บอกเหตุผลก็คือกาแฟและน้ำ เป็นเนื้อเดียวกันใช่ไหมต่อไปใส่น้ำลงในน้ำแข็งนักเรียน ใส่น้ำในช่องแช่แข็งใส่น้ำในช่องแช่แข็งน้ำมีสถานะเป็นของเหลว ไปอยู่ในช่องแช่แข็งกลายเป็นของแข็งเป็นการเปลี่ยนสถานะใช่ไหมก็คือจากของเหลวกลายเป็นของแข็งใช่ไหมคะต่อไป ละลายเกลือในน้ำนี่เขาบอกไปแล้วนี่ละลายเกลือในน้ำแปลว่าเป็นการละลายเพราะว่าเกลือและน้ำเป็นเนื้อเดียวกันใช่ไหมคะต่อไปใบงานสุดท้ายนักเรียนใบงานสุดท้ายนะคะ เขาให้เติมคำในช่องว่างนะ เมื่อสารชนิดเดียวเกิดการเปลี่ยนแปลงหรือเมื่อผสมสารสองชนิดขึ้นไปมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ เกิดขึ้นซึ่งมีสมบัติต่างจากเดิมเขาเรียกการเปลี่ยนแปลงนี้ว่าเคมีหรือว่า กายภาพเป็นการเปลี่ยนแปลงทางอะไร การเปลี่ยนแปลง ทางเคมีใช่ไหมคะสังเกตได้จากอะไรกลิ่น ฟอง ควัน ก็ว่ากันไปนะคะทีนี้เนี่ยเรามาดูตัวอย่างนะคะ3ข้อเผากระดาษเขาบอกว่ามันเกิดสารใหม่ไหมถ้าเผากระดาษเกิดสารใหม่ไหมคะถ้ามันเกิดสารใหม่นักเรียนติ๊กถูกนะคะ สังเกตได้จากอะไรให้ไปลอกพวกนี้มามันมีอะไรหนึ่งมีกลิ่นไหมมีควันไหม ก็ว่าไปนะคะ การเปลี่ยนแปลงมันผันกลับได้ไหมเผากระดาษจากกระดาษ กลายเป็นขี้เถ้าขี้เถ้ากลายเป็นกระดาษได้ไหมไม่ได้เพราะฉะนั้นแล้วผันกลับไม่ได้นะคะเป็นการเปลี่ยนแปลงทางเคมีไหมเป็นนะคะตะปูเกิดสนิมเกิดสารใหม่ไหมคะพูดให้ฟังแล้วตะปูสูตรก็คืออย่างนี้ใช่ไหม มันเกิดสารใหม่นะคะสูตรมันเปลี่ยนนักเรียนมันจะเป็นอย่างนี้นะคะ H2O อีกทีนึงนะคะ นี่ เหล็กเกิดสนิมเนี่ยเป็นอย่างนี้อันนี้คือสูตรมันเนาะเพราะฉะนั้นแล้วมันเกิดสารใหม่นักเรียน มันเกิดอะไรล่ะมีอะไร สีใช่ไหมสีกลิ่นเปลี่ยนใช่ไหมคะมันผันกลับได้ไหมผันกลับไม่ได้นะคะ เป็นการเปลี่ยนแปลงทางเคมีไหมเป็นนะ น้ำกลายเป็นไอ จากน้ำมีสถานะเป็นของเหลวกลายเป็นไอเป็นแก๊สเป็นการเปลี่ยนแปลงทาง กายภาพหรือเคมี กายภาพถ้ากายภาพก็ไม่เกิดสารใหม่ใช่ไหมนักเรียนถ้าไม่เกิดสารใหม่เราไม่ต้องติ๊กนะคะเราขีดละไว้เลยแล้วก็มันสามารถผันกลับได้ใช่ไหมเพราะว่ามันเป็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพเนาะก็ไม่เป็นการเปลี่ยนแปลงทางเคมีโอเคแค่นี้นักเรียนง่ายๆนะคะง่ายๆถ้านักเรียนไม่เข้าใจเนาะไม่เข้าใจสามารถ inbox สอบถามคุณครูได้นะคะใน Facebook ส่วนตัวได้เลยนะคะก็คือ Puy Saenna นี่แหละเนาะแล้วเราก็มาเจอกันในคลิปหน้านะคะสำหรับ หน่วยนี้นักเรียนการเปลี่ยนแปลงของสารในชีวิตประจำวันเนี่ยครูก็ จบการเรียนการสอนไว้เพียงเท่านี้แล้วเราก็จะมาเจอกันในคลิปหน้านะคะโอเควันนี้นักเรียน ก็แค่นี้นะคะถ้าไม่เข้าใจลองทบทวนในนี้ค่ะสวัสดีค่ะ